สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับช่อง Gummie Boo นะคะ วันนี้จะเป็น mini vlog เที่ยวกรุงเทพค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่ เราอยู่กันที่เสาชิงช้า จริงๆเมื่อกี้มาถึงแล้วนะ แล้วเราก็ซื้อโกโก้กินกันแล้วคนละแก้ว เดี๋ยวจะพาไปดูร้านโกโก้ก่อนนะคะ
ใช่ร้านนี้มีชื่อเสียง
มีชื่อเสียง พี่สาวบอกว่ามีชื่อเสียงแต่ว่าเราไม่รู้จัก นี่วันนี้ขับรถมาเองด้วยนะ เปรี้ยวปะเปรี้ยวมาขับรถมา มันมีลานจอดรถของเจปาร์คนะคะ ค่าจอดน่าจะชั่วโมงละประมาณสามถึงสี่สิบประมาณนี้ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะให้ดูว่าตอนนี้เราอยู่ไหน นี่ค่ะ เราอยู่กันที่ร้านนี้เลย นี่เราซื้อแล้ว อันนี้ของพี่สาวค่ะ พี่สาวเรากินอันนี้นะทุกคน นี่จะให้ดูก่อนว่า เป็นแต่ละประเทศอินโดมาเลฝรั่งเศสนะคะ มีสิงคโปร์ โอ้โห เสียงรถดังเกิน ราคาย่อมเยามากค่ะทุกคน พี่สาวกิน original ของอินโดนีเซีย เรากิน dark โกโก้ของมาเลเซียค่ะ นี่ เป็นไง ของพี่สาวเราอันนี้อิน original นะ ของอินโดนีเซียใช่ไหม มันจะ มันจะหวาน
นี่เขาจะใช้เป็นผงแบบนี้
นี่เขาจะใช้เป็นถุงผงอย่างนี้นะคะ แล้วมันก็ตัวนี้จะออกหวานๆค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นตัว dark โกโก้ของมาเลเซียตัวนี้จะเข้ม นี่ไปเดี๋ยวเราจะไปไหว้พระกันค่ะวันนี้ Vlog week นะ เฮ้ย เราข้ามถนนมันมีไฟแดงนะ ทุกคนเราไม่ได้แบบว่าข้ามสุ่มสี่สุ่มห้า นี่ค่ะ เราอยู่กันที่เกาะกลาง แต่ว่าขอโทษทีนะว่าเสียงรถดังมากจริง ร้านโกโก้ที่เรากินอยู่ตรงนี้ค่ะทุกคน มีอยู่ตรงนี้ ไปค่ะ วันนี้เราจะมาไหว้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มาถอนคำสาบาน ขอขมากรรม ถอนคำสาปแช่ง ถอนคำสาบาน ที่วัดสุทัศน์นะคะ เข้าในวัดมาแล้วค่ะ นี่ค่ะ ถ้าเป็นชาวต่างชาติจะเสียหนึ่งร้อยบาท แล้วก็ถ้าสมมติว่าเราใส่กระโปรงสั้นหรือว่ากางเกงขาสั้นมาเขาจะมีผ้าถุงให้ใส่นะคะ นี่ค่ะทุกคน มีแผนที่เดี๋ยวเราจะไปดูแผนที่กันก่อน นี่ค่ะ เราถึงวัยกันที่จะต้องเข้าวัดทำบุญกันแล้วนะคะ จริงๆวัยไหนก็ทำบุญได้นะคะ แล้วเราก็อยากจะมาขอขมากรรมมาแก้กรรมอะไรอย่างนี้ก่อนที่ปีหน้านะคะ วันนี้เป็นวันคริสต์มาสด้วยค่ะทุกคน นี่ค่ะ เราเดินขึ้นกันมาที่อุโบสถแล้วนะคะทุกคน แล้วก็มาจอดรองเท้า ขอบคุณค่ะ นี่มาจอดรองเท้าแล้วเดี๋ยวก็จะไปแล้ว ประหนึ่งนักท่องเที่ยวนะ ระวังนะ บันไดสูงมาก ฉันถ่ายเจ๊ก่อนเผื่อเจ๊ล้ม ฉันก็ขำ อุ้ยทุกคนบันไดสูงมากอะ แล้วเราใส่กระโปรง นี่เราจะมาสักการะจุดแรกนะคะ เป็นพระสักยมุนีค่ะ เดี๋ยวเราจะไหว้กันที่ด้านล่างนะคะ แล้วก็
เป็นพระวิหารหลวง
เป็นพระวิหารหลวง นี่ ไม่เห็น <laughs> บันไดสูงมาก มีสวดกันอยู่นะคะ นี่สวดอะไรรู้ไหม
ไม่รู้
ไม่รู้ค่ะว่าสวดอะไร แต่ว่าวันนี้มีสวดกันอยู่ข้างใน แล้วก็มีหนังสือบทสวดอะค่ะให้ อยู่ข้างในเลย
ไม่ลืมเอาแว่น
น่าก็เจง
เอาผิดเฉย
ลืมเอาแว่นมาเลยแล้วก็ มีแดดนิดนึง นี่ค่ะเดี๋ยวเราจะไปจุดที่สองกันต่อจริงๆเราไม่รู้อะไรเท่าไหร่ดูตาม TikTok มาค่ะแล้วก็ถูกผิดยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันนะ เดี๋ยวเราจะไปจุดที่สอง เหมือนวันนี้มีสอบมีสอบ
ทำหรือเปล่า
สอบนักธรรม
เออ จบอ่ะ
นี่ค่ะทุกคนแล้วเราก็เดินอ้อมมาทางด้านหลังนะคะเดินต่อจาก
นี่เราเดินผ่านจากตรงนี้มา
นี่เราเดินจากตรงนี้
แล้วเราไป
จุดนี้หรือเปล่า
ใช่
แล้วก็เดินอ้อมมาข้างหลังตรงนี้นะคะเพื่อที่จะมาจุดต่อไป เมื่อกี้มีสองจุดแล้วเหรอ นี่ค่ะเดี๋ยวเราจะไปที่ต่อไปเออเขาเรียกว่าจุดต่อไป
เขาเข้าตรงไหนอะเขาเข้าตรงนี้หรือตรงนี้
น่าจะเข้าตรงนี้นะ
เอาไปตามเขาไป นี่
ตรงนี้จุดนี้เป็นจุด นี่พระพุทธตรีโลกเชษฐ์ จุดนี้น่าจะเป็นตรงนี้นะคะ ไปค่ะเดี๋ยวตามไปดูกัน เป็นวันจันทร์ที่ยี่สิบห้าคิดว่าคนจะน้อยนะคะ
คือคนนี้
คนมาสวดแก้กรรมกันเยอะสุดๆ
งั้นเราเข้าไปดูข้างใน
เดี๋ยวเราเข้าไปไหว้พระ ด้านในกันก่อนโห คนมาแก้กรรมกันสะบัดนะ ข้างในกำลังบูรณะอยู่เลยค่ะ น่าจะเข้าไปไว้ด้านในไม่ได้นะ อินสุดๆเข้าไปไหว้ถึงข้างในต่อให้เขามีเหล็กมีอะไรกันก็ ไม่ได้หวั่น <laughs> ขอให้ได้เข้าไป นี่ค่ะทุกคนเดี๋ยวเรากำลังจะไปไหว้พ่อปู่ชีวกะนะคะแล้วก็ท้าวเวสสุวรรณค่ะอยู่ด้านหลังโบสถ์นะคะคือ ไม่แน่ใจว่าเรียกว่าอะไรแต่ว่าจะเป็น เอ่อโบสถ์โบสถ์เล็กที่ไม่ใช่โบสถ์เมื่อกี้ที่เราไหว้ นะคะนี่ถึงแล้ว เนี่ยค่ะจุดข้างหลังตรงนี้นะคะจะมีพ่อปู่ชีวกะนะคะแล้วก็จะมีเป็นพระพุทธรูปบำเพ็ญตนนะคะ จะมีเป็นพระกริ่งแล้วก็จะมีท้าวเวสสุวรรณค่ะด้านหลังโบสถ์
ต้องไปทางนู้นหรือเปล่า
เราต้องกลับไปที่เดิม
ก็รองเท้าก็อยู่ตรงนี้ไง
ก็ใช่ไง
พูดเหมือน
อ้าวเหรอ นี่ค่ะทุกคน ตอนนี้เรากำลัง เฮ้ย บังกล้อง ตอนนี้เรากำลังต่อแถวนะคะ กำลังจะมาเอาบทสวดไปนั่งไหว้เป็นสวดแก้กรรมค่ะ แก้กรรมแล้วก็ถอนคำสาปถอนคำสาบาน จริงๆต้องเตรียมเงินมาห้าสิบห้าบาทนะคะ แต่ว่าเรามีแต่แบงค์ร้อยอ่ะ ต้องลองดูก่อนนะคะ เห็นไหมนี่ทุกคนนั่ง แล้วก็คนประมาณนี้เลย นี่ค่ะ จะบอกว่าบทสวดนะคะ ท่องสี่หน้า แล้วก็ทุกคนกำลังนั่งท่องอย่างสงบ จริงๆจะไหว้ด้านในก็ได้นะคะ หรือว่าด้านนอกเขาก็จัดที่ไว้ให้ไหว้เหมือนกัน
ตะกร้าหายไปไหนตะกร้าอยู่ข้างใน ข้างใน นู่นน่ะตรงครบไปยัง
เดี๋ยวเราไปจุดธูปจุดเทียนกันก่อนนะคะ
มาก็ได้ เอาเข้าไปถวายหลวงพ่อข้างใน นั่นแหละจัดเป็นคู่ไว้ให้แล้วหนึ่งกับสามหยิบเลยค่ะจัดเป็นคู่ไว้ให้แล้ววันหนึ่งกับสามคู่ไว้แล้ว
นี่ค่ะ ตอนนี้เรา เอ่อไหว้ถอนคำสาบานถอนคำสาปเสร็จแล้วนะคะ จริงๆเป็นเหมือนการสะเดาะเคราะห์
จริง
เออสะเดาะเคราะห์หรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ว่าเป็นการแบบถอนคำสาปถอนคำสาบานนะคะ ก็ขอให้ปีหน้าเฮงๆปังๆค่ะ
ทุกคนเลยเป็นปีที่ดีของทุกคนค่ะ
สาธุสาธุ ค่ะ ขออวยพรแล้วก็ขอให้ทุกคนร่วมอนุโมทนาบุญครั้งนี้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้เรากลับมาที่จุดเริ่มต้นแล้วนะคะ ก็คือ ตรงองค์พระที่เราไหว้ตอนแรก ซึ่งเราไปไหว้มาครบทุกที่แล้วนะคะ ตรงนี้แต่ว่า
นี่แต่เราไม่ได้ไปตรงนี้
เมื่อกี้นี่เราอยู่ตรงนี้ใช่ไหม อันนี้คือจุดที่เราอยู่ แล้วเราก็ไหว้พระในนี้ เป็นวิหารหลวง เสร็จแล้วเราก็ออกไปด้านนอกค่ะ ซึ่งเราออกไปตรงนี้ เจ๊เมื่อกี้ตรงนี้ที่ฉันบอกแกให้ออกอะตะเกีย
อ๋อข้างหน้าเมื่อกี้อ๋อ
ที่มีคนถามมาตะเกียว่า
เดี๋ยวเราย้อนไปก็ได้
นี่ตรงนี้ ตรงนี้จะมีอีกที่หนึ่งนะคะ ต้นพระศรีมหาโพธิ์ แล้วเมื่อกี้เราก็เข้าไปด้านหลังตรงนี้ค่ะ นี่ไปไหว้มา นี่ค่ะ เข้าไปในโบสถ์ตรงนี้ แล้วก็จะไปแก้กรรมจุดนี้ค่ะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น เอ่อ ท้าวเวสสุวรรณ นี่ค่ะ แล้วก็พระหลวงพ่อกลักฝิ่นค่ะ อยู่ตรงนี้ นี่แถวแถวตรงนี้ เรายังไม่ได้ไปสองจุดนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ เมื่อกี้เป็นจุดที่เราบอกนะคะ ก็คือต้นพระศรีมหาโพธิ์อยู่ด้านข้าง เป็นรอบนอกเมื่อกี้เราไม่ได้เดินมา ตรงนี้มีคาเฟ่ด้วยนะคะทุกคน ร้านหอมนวลของวัดสุทัศน์ของที่ระลึกและยาดม นี่ค่ะ จะเป็นจุดตรงนี้เลย เดี๋ยวเราไหว้ซะหน่อย ไปค่ะ เดี๋ยวเราจะไปอีกจุดหนึ่งที่เมื่อกี้เราไม่ได้ไปไหว้ คือมันอยู่รอบนอก อันเนี้ยเป็นแบบนอกโบสถ์อะนอก นอกกำแพงแล้วอะ แต่ว่าจะเป็นรอบๆ ก็คือจุดเนี้ยก็จะไปจบกับตรงที่เราไปถอนคำสาบาน ตรงนู้น มันเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ ทุกคนเดินเป็นสี่เหลี่ยมได้เลย อุ๊ยพระตก นี่ค่ะ นี่เป็นอีกที่หนึ่งนะคะ นู่น คือเราอะออกจากที่เราถอนคำสาบานแล้วเราก็เดินไปเข้าห้องน้ำตรงหลังโบสถ์นู่นเลยค่ะ แต่จริงๆมีอีกสถานที่หนึ่งอยู่ตรงนั่งข้างกันเลย เดี๋ยวเราจะพาไปดูจริงๆเราดูมาว่าเขาจะมีให้ตักน้ำมนต์แต่เราไม่แน่ใจว่าตรงไหนนะคะ เดี๋ยวจะไปถาม ตักในโบสถ์
บทนั้น
อยู่ในโบสถ์น้ำมนต์อยู่ในโบสถ์ค่ะทุกคน แต่ว่าเมื่อกี้ในโบสถ์เขาบูรณะไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวต้องลองขึ้นไปดูอีกหนึ่งรอบ สรุปก็คือไม่ใช่ตรงนี้ค่ะ เมื่อกี้เราถอนคำสาบานตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็มาไหว้โบสถ์เล็กเหรอ โบสถ์ตรงนี้ แต่ว่าจะอยากได้น้ำมนต์ค่ะ แต่ว่าเขาบอกว่าน้ำมนต์อยู่ที่โบสถ์ใหญ่ อยู่ที่พระประธาน อยู่ด้านหลังพระประธานองค์ใหญ่ เดี๋ยวเราจะเดินกลับไปใหม่ค่ะนี่ค่ะ เราเจอน้ำมนต์แล้ว แต่ว่า น้ำจะหมดแล้วอ่ะ น้ำจะหมดแล้วอ่ะ น้ำมนต์มีไว้อาบหรือเอาไว้ดื่ม ตอนนี้เราไหว้ที่วัดสุทัศน์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอขมากรรมเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสองครึ่ง ซึ่งมาตั้งแต่ประมาณสิบเอ็ดโมงครึ่งหรือประมาณเที่ยงนี่แหละ เดี๋ยวเราจะ กลับกันแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวจะไปหาอะไรกินก่อนนะ แต่น่าจะไปแถวนนท์เลยอ่ะ นี่ แกเข้าไม่ดิ ปัง <laughs> ไม่ปังไป นี่ค่ะ เราก็มาจบกันที่เสาชิงช้านะคะ จริงๆก็คือวัดสุทัศน์อยู่ติดกับเสาชิงช้าเลย
นู่นฝั่งนู้นเป็นเทวสถานนะ
ฝั่งนู้นเป็นเทวสถานแต่ว่าตอนนี้เป็นเวลาประมาณบ่ายสองโมงครึ่งแล้วเราก็หิวแล้วไม่ได้กินข้าวตั้งแต่เช้าอ่ะ เราไปกินข้าวกันก่อนดีกว่านะ ไปค่ะเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันก่อน เรากำลังจะเดินไปที่ที่จอดรถนะคะทุกคนเราจอดรถตรงลานจอดรถเจปาร์คนะคะ ค่าที่จอดน่าจะประมาณชั่วโมงละ สามสิบหรือสี่สิบบาทนี่แหละ ห่างจากวัดไม่ไกลเลยค่ะ ไม่รู้เท่าไหร่นะ แต่ว่าเดี๋ยวจะแปะที่ไว้ให้ นี่ค่ะ ตอนนี้ถึงซอยที่จอดรถแล้วนะ เดี๋ยวจะให้ดูว่าเป็นแบบนี้ ซอยเนี้ยเรียกว่าซอยอะไรไม่รู้ค่ะ ข้างหน้าไม่มีชื่ออะข้างในเป็นโรงพิมพ์เก่ามั้งคะ นี่ ค่าจอดรถ ชั่วโมงละสามสิบกว่าบาทสามสิบสี่สิบบาทประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปขึ้นรถแล้วก็ ไปกินข้าวกันค่ะ บัตรจอดรถด้วยนะ ตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวแล้ว กินอะไรดีจ๊ะ ทุกคนร้านนี้ชื่อร้านพาลีนนะคะ จะบอกว่าเรามาเพิ่งมากินเมื่อวาน แล้วก็อร่อยมากก็เลยพาเจมากิน
แกสั่งได้ไหมอ่ะ
นี่นะคะ ได้ฉันสั่งก็ได้ เดี๋ยวจะสั่งกาแล็กซี่หนึ่ง อร่อยไหม เป็นลิ้นจี่
ชอบเม็ดนี้ค่ะ
นี่ค่ะ เมนูที่สั่งมาครบแล้วค่ะ นี่ เราทำการ <laughs> หั่นน้องเรียบร้อยแล้ว นี่เป็นข้าวผัดนะคะ นี่เป็นคาโบนาร่า แล้วก็สั่งเฟรนช์ฟรายไข่เค็มมาด้วย นี่จะบอกว่าเมนูนี้อร่อยมาก ไม่แน่ใจว่ามีแค่เฉพาะคริสต์มาสหรือเปล่านะคะ เป็นซานต้าเฟเป้ช็อกโกแลต อิ่มกันแล้วค่ะ อร่อยมากแล้วก็กินเยอะด้วย ขอบคุณค่ะ อิ่มแล้วค่ะทุกคนนี่เราถ่ายรูปเล่น นี่ค่ะคือร้าน พารีน อันนี้อยู่แถวราชพฤกษ์นะคะ แล้วก็วันนี้ใช่ไหมไปวัด สุทัศน์มานะคะ เรา คือเปิดคลิปกันงงมากจริงๆก็คือเปิดคลิปกันตรงข้างถนนเลยใช่ไหม ก็ไปวัดสุทัศน์นะคะ ไปแก้กรรมมาค่ะ จริงๆมันเป็นเหมือนการขอขมากรรม แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ถอนคำสาบานถอนคำสาปแช่งอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็ เราไปทำมาเรียบร้อยแล้ว วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาใกล้จะสิ้นปีแล้ว ก็กะว่าปีหน้านี่อยากให้ปังๆไปเลย ก็เลยไปขอขมากรรมนะคะ นี่คือพี่สาวเรานะ ยายคนเนี้ย ยายคนนี้คือพี่สาวเรานะคะ ชื่ออีเจ เอ้า ชื่อเจกรุ๊ปค่ะ หรือเรียกสั้นๆว่าอีเจ <laughs> เรียกค่ะ ชื่อค่ะ ด่าที่ไหน นี่ค่ะ ไปกินกันเรียบร้อยแล้ว แล้วเดี๋ยวเราก็กำลังจะกลับกันแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะปิดคลิปแค่นี้เลยนะคะ เดี๋ยวจะปิดคลิปเลยนะ ทุกคนเจอกันใหม่อาทิตย์หน้าค่ะ บ๊ายบาย